กราบสวัสดีคนกันด้วยนะครับพวกผม Action CH master TV กันอีกแล้วนะฮะ ในวันนี้เรามาอยู่กันใน map หนึ่งที่ทุกคนบนโลกใบนี้รู้จักแน่นอนฮะ เป็นเกมเกี่ยวกับ Squid Game ครับ คือต้องบอกก่อนเลยว่า Squid Game คืออะไรครับ Squid Game ก็จะเป็นประมาณว่าเป็นซีรีส์ครับ เนื้อเรื่องคร่าวๆเนี่ยจะกล่าวถึงผู้คนที่ได้ถูกรับเรื่องเข้ามาในเกมแห่งนี้ครับ โดยเกมแห่งเนี้ยมีกติกาที่ว่าถ้าคุณชนะเกมนี้ไปอ่ะคุณจะได้จำนวนเงินมหาศาลครับ แต่ถ้าคุณแพ้ต้องแลกมาด้วยชีวิตเท่านั้นครับ คนที่ตกรอบจะต้องตายเท่านั้น ส่วนคนชนะจะได้เงินจำนวนมหาศาลครับ แล้วคนที่ตายอ่ะก็จะเพิ่มเงินเป็นเงินรางวัลด้วย โอ้โหบอกเลยว่า ผมอยากให้ท่านผู้ชมไปดูซีรีส์กันเลยฮะ บอกเลยว่ามันแน่นอนครับ มันสะใจสุดๆไปเลย และแล้วมันก็มาถึงครับ Squid Game นั้นมาอยู่กันใน Roblox แต่เปลี่ยนจาก Squid Game เป็น Fish Game เป็นการหลีกเลี่ยงลิขสิทธิ์สุดยอดเลย ก็ว่าได้ฮะ มาครับ ผมต้องเข้าไปในวงนี้ใช่หรือไม่ อะไรเนี่ย ปลาย โอ้ปลาย ผมขอไม่เกี่ยวกันแล้วกันครับ เสียงเพลงเหมือนในซีรีส์เลย สุดยอดแต่ไอชุด แต่ไอชุดนี่มัน เอ่อ มันสีออกสีชมพูไปหน่อย แต่ไม่ก็ไม่มีปัญหาอะไรนะฮะ รวมๆแล้วเกมนี้ภาพค่อนข้างสวยเลย ตอนนี้รอ ห้าสิบเอ็ด วิฮะ โอเค ดูซิว่าผมจะได้เงินรางวัลกลับไปหรือเปล่าครับ ดูทรงแล้วน่าจะยากพอสมควรนะ เอาตรงแต่มันดัดดัดแปลงเป็นรูปแบบเกมครับผมคิดคิดว่าความโหดร้ายน่าจะน้อยลงนะ มาครับสิบวิ เล่นยังไงหนอ ก็เท่าที่ดูก็แบบในซีรีส์คือแบบ A I O U แล้วพูดหยุดหยุดปุ๊บคือเราต้องอยู่นิ่งๆเว้ย มาดูซิว่า ผมจะทำได้หรือไม่ ไปดูกัน กินไรโอ้คืออะไรอ่ะ อ๋ออ๋อสีแดง อุ้ย คนตาย เอาละบันเทิงแล้วกู ออกกินไรคือไป โอ้ยโอ้ยจับจังอ๋ออ๋ออ๋อเวลาพูดลงท้ายเกมเตะป่ะ คือการหยุดครับ โอเค โอเค เราต้องหยุดนะหันหัวได้ครับ ยังดีที่หันหัวได้ โอเค โอเค จีจีเสเตะป่ะ โอเค หยุดหยุดหยุดมึงวิ่งทำไม โอ้ย ไม่น่าแล้ว โอเคครับ มีเวลาให้ด้วยหนึ่งโอ้ยเจ้าจีเจนะโอเค โอเค เริ่มง่าย เริ่มง่ายแล้ว เริ่มง่าย ผมว่าง่าย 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 โอเค โอเค วิ่งสิ เฮ้ย มันเร็วขึ้น เฮ้ย มันเร็วขึ้นนะผู้ชม แย่ แย่แล้ว แย่แล้ว มันเยมันเร็วขึ้น มันเร็วขึ้น หุ้ย เอาไงดี มันเร็วขึ้นอะแล้วผมเพิ่งถึงครึ่งทางเอง แล้วจะวิ่ง เฮ้ย มันเร็วขึ้น เอาไงดีเนี่ย ไม่ เฮ้ย ได้อยู่ ได้อยู่ ผมว่ามันน่าจะเร็วกว่านี้ ว้าย เกือบหยุดไม่ทัน วิจะถึงเส้นชัยแล้ว ว้าเร็วเกินเร็วเกิน อุ้ยรอดโอ้โห โอเคเดินแล้วนะโอเคเดินแล้วนะครับโอ้ยแล้วโอ้โหแล้วใครวะน่ะเฮ้ย อีกสี่สิบเก้าวิฉันเชื่อว่านายทำได้มาสิมาสิโอ้โหโอ้วิ่งไปข้างนอกมา วิ่งไปข้างนอกไม่ได้ตาย เฮ้ยจะทันไหมสี่สิบวิเพื่อนๆฉันเชื่อว่านายทำได้สู้ๆเขาแล้วนายจะทำได้คุณลุงคุณลุงครับ สามสิบสี่วิครับวิ่งมาให้ได้ครับเอาไงดีเอาไงดี อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งแอดมาตรงนี้ ยี่หกวิครับใครมันแอดมานักหนาวะเนี่ย เฮ้ยเอาว่ะสู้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  ใช่ครับสู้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 สิบเจ็ดวิสู้สู้เฮ้ยลุ้นเนี่ยลุ้นโอ้โหโคตรเร็ว เฮ้ย เก้าวิ เก้าวิหกวิห้า สี่ สามอุ้ย อุ้ยหนึ่งวิโอ้พอดีครับโอเค โอเคอ๋อทุกคนโดนจัดให้ตายครับก็ ผ่านไปได้ด้วยดีครับบอกเลยว่า รอดกันเยอะอยู่แต่ผมเสียวไอ้คนสุดท้ายอ่ะมันเกือบไม่รอดแล้วนะอะไรอันนี้คือไปได้เลยอ่ะอ๋ออ๋อโอเคเล่นต่อเนื่องเลยเลยครับ แค่เกมแรกก็มันเลยฮะ นั่นต้องต่อครับคนหนึ่งผมชอบความท้าทายฮะ มาสิบเอ็ดสิบเก้าแปด เฮ้ยผมลองไม่วิ่งไหมอย่าหาทำ โอเคฮะ โอเคผมลองเดินดูโอ้ยมีคนตาย พระเจ้าช่วย อุ้ยมันจะขยับเอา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  มันมันมันรู้ว่าต้องหยุดแล้วมันจะเอ้ยลืมวิ่งลืมวิ่ง กะจะไม่วิ่งแล้ว ผมอยู่อันดับท้ายๆเลยนี่วะเอาไงดี วิ่งครับวิ่งวิ่ง โอ้ยจะวิ่งทำไมแล้วเน็ตมันกากเหรอหรือว่าไงอะ มาครับเห็น เฮ้ยวิ่งต้องวิ่งแล้ว ผมว่ามันเร็วขึ้นเรื่อยๆต้องวิ่งแล้วต้องวิ่งแล้วต้องวิ่งแล้ว ในหนังมันขยับหัวได้เปล่าวะ แย่แล้วมันเร็วขึ้นเรื่อยๆเอาไงดีเอานี่อีกเอาอีกแกเอาอีกแกไม่ใช่คนอื่นคนอื่น เฮ้ยวิ่ง What โอ้ โอ้โหไม่นะ อุ้ยมันจะขยับกันทำไมวะเนี่ย โคตรเร็วเลยเอาละเอาละเวรกรรมแล้วท่านผู้ชมมันเร็วมากเร็วมาก อุ้ย ไม่มีใครตายไม่มีใครตายไม่มีใครตายเอ้าเอ้า what the fuck what อุ้ยเอาเอาคนนี้เกือบตายครับ เฮ้ยเร็วเกิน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  เฮ้ยเร็วเกิน เฮ้ยจะปัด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 เส้นชัย เนี่ยครับเดินมาอย่างเดินเข้าเส้นชัยอย่างหล่อเท่ฮะ เฮ้ยไม่ทำให้คนนี้ตายอ่ะออกนอกเส้นเหรอหรือว่าไง รอดครับรอดรอดรอดเย่เย่เย่ครับเย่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  เอาครับเหลือโอ้คุณผู้หญิงคนนี้ตายแล้วครับเอาไงดีคนที่เหลือ คนที่เหลือสู้ๆ โคตรเร็วเลยมันจะเร็วขึ้นเรื่อยๆ เอาครับเอาแล้วครับจังหวะนี้เอาไงเอาไง อุ้ยเหลือสองคนครับ เข้าเส้นชัยสิอีกกี่วิอีกยี่สิบเอ็ดวิฉันเชื่อว่าพวกนายทำได้ อีกสิบหกวิ แล้วคนนี้ไม่ขยับอ่ะ โอเคโอเคโอเคเก้าวิ เออแล้วคนนี้มันไม่ขยับเลยอ่ะเอาคนเอา อีกสามวิไม่ทันเรียบร้อยครับ โอเคผมก็ผ่านเข้ารอบไปที่เรียบร้อยแล้วนะฮะเกมรวมๆแล้วถือว่าสนุกมากนะฮะบอกเลยเล่นเพลินๆดีแน่นอนครับบนโลกใบนี้ไม่มีใครรู้จัก Squid ไม่รู้จัก Squid Game นะมันดังมากๆดังกระฉ่อนโลกเลยก็ได้ ตอนนี้มันดังเป็นซีรีส์ที่ดังที่สุดแล้วนะโอเคครับผมจะลองตั้ง challenge ให้กับตัวเองครับลองเดินเท่านั้นผมจะรอดไหมเดินเท่านั้นนะอันนี้ผมตั้งเองนะฮะ เดินเท่านั้นจะรอดหรือไม่ไปดูกัน เออผมลืมบอกไปในซีรีส์เนี่ยทุกคนเป็นหนี้ครับเป็นหนี้แบบมหาศาลเลยฮะต้องมาเล่นเกมนี้เพื่อปลดหนี้ฮะ จำนวนเงินที่ได้ได้เยอะมากมา เดินเท่านั้นครับจะรอดไหมโอ้โหมันก็ยังมีคนตายเนาะ หุ้ยเผลอเดิน โอเค โอเคโอเค ดูซิถ้าผมเดินเท่านั้นจะเหลือกี่วิ โอเคโอเคมันเริ่มเร็วแล้ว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  เอ้า หยุด โอ้โหจากเกมตอนเด็กกูกลายเป็นเกมฆาตกรไปได้ เฮ้ย ถ้าผมเดินเท่านั้นจะโหอยู่คนท้ายๆเลยเนี่ย เฮ้ยจ๊บ โอ้โหผมที่โหลเลยนี่หว่าเอาไงดี เดินเท่านั้นนะผมจะเดินเท่านั้นอุ้ยโหเกือบเกือบมัวแต่พูดไปแล้ว เฮ้ยคนนั้นไม่ใส่ชุดขาวอ่ะ เฮ้ยแย่แล้ว โอ้โหโคตรเร็วเลย อ๋อเร็วเกิน เว้ยต้องวิ่งแล้วไอ้เหี้ย ว้าย อุ้ยอุ้ย ว้าว โอ้ยโอเคโอเค อุ้ยหนึ่งเวลาหมดพอดีครับ โอ้ โห ไม่รู้เวลาหมดโอเคโอเครอดครับเมื่อกี้รอดรอดชนะครับชนะ ก็บอกเลยว่าสนุกมากๆเลยนะถึงแม้ว่าเกมมันจะไม่มีอะไรเลยนะก็มันเป็นส่วนหนึ่งของซีรีส์เท่านั้นนะก็เขาไม่ได้จ่ายนะครับไปดูกันเอง โดยความรู้สึกส่วนตัวนะผมชอบซีรีส์เรื่องนี้นะมากมันดูง่ายแล้วก็แง่คิดมันเยอะด้วยนะครับผม น่าใครชอบคลิปนี้กด LIKE กด SHARE กด subscribe กันด้วยคลิปหน้าจะเป็นอะไร ไปรอดูกันตกใจหมดเลยคลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไรไปรอดูกันเลยครับ บ๊ายบายครับจุ๊บจุ๊บ